แถวแก เฮ้ย
เฮ้ยหน้าเฮ้ยหน้า
นี่คือการรับน้อง รับน้องโดย
นิ่ง เปิดระยะต่อระยะเคียงทางท้ายแถว
รับน้องโดย โซโก้ นี่คือโซโก้
คนนี้เป็นหลัก
กลางหลัก
ตรงกลางเป็นหลัก เปิดระยะต่อระยะเคียงทางท้ายแถวและหัวแถวเดินกระหนุ่มชื่อแขนดิบัต
ช้าช้าช้าละช้าละ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโส นี่ชื่อโสลง กำลังนั่งดูบุหรี่อยู่
เฮ้ยอย่าไปบอกไอ้นี่ไงกลางแถวดิ
นี่ลองโสเบียนี่มาโหดเลย เจ้าโหดตลอดตัวเนี้ย จริงๆแล้วไม่มีเหี้ยอะไรเลย นี่
ยก พร้อมพร้อมพร้อมเสียงเลย
รับน้องสยองขวัญ นี่คือน้องนันน้องนัน น้องนัน น้องเบียร์นี่เพิ่งมาใหม่เพิ่งมาใหม่ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยสดสดซิงซิง นี่น้องเราเสียสุเสียสุ
เฮ้ยพร้อมนี่พร้อมนี่
นี่จานตงจานตง จานตง
เสียงไปไหน
นี่ก็น้องใหม่คนนึงนี่น้องนุน้องนุบ้านอยู่ชลบุรี นี่ธงธงยังธงยังธง ยังธง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโซครับ โซจ็อกดูบุหรี่อีกแล้ว
มีคนอู้ มีคนอู้ ต่อยห้ายก เราตบหลังมือช่วยกัน เดี๋ยวเนี่ย มึงอยู่ล็อกไหนอะ เอากระดาษนะ
ครับกระดาษครับ
กระดาษสีอะไรวะ กระดาษทิชชู่สีอะไร
สีครับ
เฮ้ยมึงแกะออกมาข้างในสีอะไร
ฟ้าเหลืองเขียว
สีเขียวเหรอ มึงเปิดออกมากระดาษสีอะไรอ่ะ
สีขาวครับ
สีขาวมึงออกมานี่เลยมานี่
สีชมพูด้วย
มานี่กระดาษสีขาวตบหลังมือช่วยกันเท้าเริ่มต้นปฏิบัติ5
กระดาษ
ยก
<laughs> มาแล้วกระดาษสีขาว
5 ยก เริ่มทำ
นี่ ปะแป้งไป แป้งไปแล้ว
แป้งผมนี่นะพี่
พอ ไม่ต้องแถมแค่นี้ก็พอ ทีนี้ถ้าเราไป นั่งลงไป
ใครเหนื่อยบ้างเนี่ย
ผมไม่อาบน้ำกัน
ไม่ใครเหนื่อยบ้าง
นั่งลงไปทุกคน
ขอเสียงอ่ะใครเหนื่อยบ้าง
จะนั่งหรือจะนอน
ไม่มีถามจริงตอบพี่ตรงใครเหนื่อยบ้าง ยกมือขึ้นเลย ใครเหนื่อย
ท่านี้กูโดนแดกประจำ
ไม่ใครเหนื่อยถามเลยเนี่ย ตรงตรง ถ้า1 3จะได้สามัคคี1 2
น้องโสเบนน้องโสเบนโหเสมอ
ให้อีกวิ
ยังไม่มีคนเหนื่อยยังไม่เหนื่อย
งั้นมึงเหยียดขากูออกมา
ยังไม่มีคนเหนื่อยใช่ไหม
เหยียดขามาเหยียดขามาเหยียดขามาเร็วเหยียดขาเร็ว
ยังไม่มีคนเหนื่อยใช่ไหม ถามว่ามีคนเหนื่อยไหม
เอามือทำอย่างนี้ เอามือทำอย่างนี้
ถามว่ามีคนเหนื่อยไหม ไม่พี่ไม่ได้อะไรมากมายพี่ถามว่า
20 ครั้ง
ตอบพี่ตรงๆ
จับเวลา1 นาที20 ครั้ง
ขาตึงขาตึง
พร้อมใครเสร็จแกะใส่ก่อนหยุด พี่จับในใจ เริ่มนะ
เสียงไปไหน
ดูอย่างตั้มครับ
ตั้มทำอะไรน่ะ
อย่างตั้ม
มึงทำอะไรวะ
อย่าง
พ่อมึงทำอะไร
ทำอะไรตั้มทำอะไรทำอะไร
ทำอะไรน้อง
ทำอะไร เฮ้ยทหาร
เฮ้ย
ไอ้ต้อง
ไอ้โต้งทำอะไรเนี่ยฮะ
ทำอะไร
ทำอะไร ทำอะไรโต้ง
สาม
นี่เหรอทหารนยอ่ะ
สี่
ฮะ
หมดเวลา พอ ไม่ผ่าน
ดูหน้าเขา นี่ไงอีกหน้าหนึ่ง
ไม่ผ่านอ่ะ
ไก่พี่รักเอ้ย ไอ้น้องชายเฮ้ยน้องชายกูเหรอ
งั้น 10 ครั้ง 10 ครั้ง พร้อมๆกัน ถ้าไม่พร้อม ทำยันเช้า10 ครั้ง เริ่มทำ
เฮ้ยสายพร้อมนะเดือดร้อน เฮ้ยผมเหนื่อยว่ะขอนั่งนี้ได้เปล่า
เฮ้ยต้องทำอะไรวะจับขามาเลย
ขอนั่งนี้ได้เปล่า
ช่วยน้องตัวเองหรือเปล่าวะ
ฮะ ไม่ได้ช่วยไม่ช่วยขอนั่งนี้เหนื่อยเหนื่อย
หัวลุก ช้าช้านั่งลงไป
ทง
พี่เบียร์โหดเสมอพี่เบียร์โหดเสมอ
ลุก ลงแยกมา พื้นข้างต้นไปก่อน ยึดพื้น
เร็วเร็ว
โอ้โหมึงช้ามึงลุกเลยไม่ชอบลุกลุก
ลุก
ใครเหนื่อยบ้าง
ลุก
ไม่พี่จะให้กินน้ำใครเหนื่อย ใครคอแห้งใครเหนื่อย ถามว่าใครเหนื่อย หนึ่ง
มาแล้วดูเจ้าของคนจะได้กินน้ำโอ้ต้องวิ่งไป
ไม่ใช่เหล้าน้ำ
เดี๋ยวไอ้นี่ขอปล่อยได้เลย
แก้แล้วต้องกิน
ที่เพื่อนเราตอน
เบี้ย
ยอดทหารนยต้องอย่างนี้
ทำให้พร้อมจะให้ลอง
นี่คือทหารนย ทหารนย
เออ
ใครเหนื่อยอีก
เริ่ม
ถามว่าใครเหนื่อย
ว่าไงพี่
ยุบข้อลงไป
เราเมื่อคืน
ยุบข้อลงไป
ตู้ผม
คอลงไป
คิวนี้ไป
เอาตูดเอากระดองขึ้นมาอย่าเอาติดพื้น
ไป
ถ่ายต่อแล้ว
ใครตุ๊ดโกงอ่ะใครตุ๊ดโกงอ่ะ
ไปเอา
ลุกอ่ะลุก
ไปเอา285มาใน
ถามว่าใครเหนื่อย
อยู่ในตู้ฝั่งซ้าย
เทใส่นี่ให้หมดเลย
เทใส่นี่หมดเลย
ใครเหนื่อย ใครเหนื่อย นับสาม
เอ้ยมึงเหนื่อยมึงได้กินเหล้านะไอ้สัตว์
เอาช่วงแขนเดียว ปิดแถวช่วงแขนเดียวพอ
กระดานต้องแถวระยะจับแถว เสียงไม่ดังกูยังดังกว่า
เฮ้ยตั้มเฮ้ยต้อมไม่ให้ความร่วมมือเลยวะ
จัดแถว สุดยอด
เฮ้ยเฮ้ยมั่วนี่หว่า
ไอ้ตั้มไม่ได้ฝึกดีกว่า
ถามว่าใครเหนื่อยตอนเนี้ย
ดีเลย
ขอ5 นาที
ถามว่าพร้อมมันไม่มีไงวะนิ่ง มาจัดแถว
พอมีไหม
ไม่ดังเอาไหมนิ่ง ทั้งหมดจัดแถว
มันเหี้ยหรือเหี้ยวะ
เฮ้ยพี่ว่าเราเหนื่อยว่ะ เออ เราเหนื่อย
เราเหนื่อย
กินไป
กินไป
นี่คือน้ำ
กินอ้วกแน่มึงวันเนี้ย
กิน เออ นั่นแหละ
ปวดนิ้วโป้เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก้อยดิบไปกินคืนเนี้ย
ใครเอากระติกไปซ่อนวะ
ใครปวดขาไหม
เดี๋ยวใครเอากระติก
มีใครปวดอีกถ้าปวดร้อยยกขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะกระติกมา กระติกไปหัวเชื้อก่อน
พื้นทางต้น
ไปหัวเชื้อก่อน
ช้าช้าลุก
มันมีของเมื่อวานอยู่
พื้นทางต้นปฏิบัติ
กูออกให้แล้ว300เนี่ย
นะ
กูจ่ายให้
20 ยก
ไม่เอา
ตูดตูดตูด
เอาแบบดี
ขึ้นขึ้น
เอาแบบดี
ตูดขึ้นไก่ตูดขึ้น
เอางี้ดีกว่า ถ้าใครอู้มึงทำไปเรื่อยๆมึงอยู่ px ด้วยกันมึงต้องสามัคคีกัน
เนี่ยเราอยู่กัน8 คนอ่ะถ้าไม่มีรอยยิ้มก็จะเหนื่อยไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่อยากให้
ทำ
อยากนะรุ่นพี่อ่ะให้ทำแล้วก็ให้มันมีรอยยิ้มด้วยกันร่วมกับรุ่นพี่
มันโดนมันทุกผัด
มันผัดหนักกว่านี้
ขอแค่ให้มีรอยยิ้มอ่ะถ้าไม่มีรอยยิ้มก็จะเหนื่อยไปเรื่อยๆอ่ะครับ
ไอ้ไก่ไปไหนเนี่ย
จนกว่าจะมีรอยยิ้มด้วยกันทุกคนอ่ะ
มึงยิ้มอย่างนี้แหละ
20 ยก
20 ยก
20 ครั้ง
20 ครั้ง
10 ครั้ง
10 ครั้ง
เริ่มทำไม่พร้อมหยุด
พร้อมรักกันไหมอ่ะถามจริงรักกันไหมอ่ะ
30 ครั้ง
30 ครั้ง
20 ครั้ง
20 ครั้ง
15 ครั้ง
15 ครั้ง
เริ่มทำ
อย่าลืมรอยยิ้มนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเฮ้ย
8 9 10 11 12
ไอ้ไก่
13
ร้องไห้
14 15
เฮ้ยสร้อยหายไปไหนสร้อยอ่ะสร้อย px ยังไงสร้อยอ่ะ
อ้าวสร้อยเฮ้ยสร้อย
ห้าครั้ง
อีกห้าครั้ง
เริ่มเริ่ม
เฮ้ยตั้ง
เฮ้ยมึงขึ้นแค่นี้ตั้ง
px px
มีคนซึมมีคนซึม
มีคนซึม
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 ใช่ไหมว่าใครทำปลาเน่าตัวเดียวมึงก็ตายยกข้องอ่ะเอาใหม่
มีคนซึม
เอาใหม่ชอบ15 ครั้ง
15 ครั้ง
ไม่ดัง15 ครั้ง
15 ครั้ง
10 ครั้ง
10 ครั้ง
5 ครั้ง
5 ครั้ง
เริ่มทำ
1 2
เฮ้ยหัวหน้าเฮ้ย หาแล้วเฮ้ย
เหนื่อยกันยัง
เห็นไหมนั่งเอาได้ครับ
นั่งลาไป
ครับ
เหยียดขาขามาเหยียดขา
มึงจะได้ผ่อนคลายเหยียดขา
เฮ้ยแต่กูไม่ชอบมันสบายเกิน
ไปเลย